วันนี้จะมาลองลอนผมตามพี่สาวจีนค่ะ เครื่องม้วนผมที่เฟิร์นใช้นะคะ จะเป็นอันนี้เลย
เครื่องม้วนผมของแบรนด์ MyDaerie นะคะ ตัว body สีม่วงสวยแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ ใช้แล้วนะคะผมไม่เสียด้วยค่ะ เราสามารถจะตั้งอุณหภูมิและปรับเวลาได้ตามสภาพผมของเราเลยนะคะ
เป็นแบบว่าลอนอัตโนมัตินะคะ ให้เราแบบหมุนสองตุ่มนี้ได้เลยนะ หลังจากเปิดเครื่องแล้ว หลังจากเราสอดเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการหมุนออก แบบนี้ ทุกคนคือมันง่ายมากนะ เอาจริง นี่เลยทุกคนง่ายมาก เรากดทีเดียวนะคะ